ไม่ให้เลย ไม่ให้แล้ว ไม่ให้เลย
ขี้ปะวะ
ไม่สวย ไม่สวย
สวย
ไม่สวย
นี่ปะ
ไม่เคยจะสวยด้วย ขี้เหร่ มาก ขี้เหร่มากด้วย น็อตอยู่เฉยไม่ต้องโห
เนี่ย
มากด้วยขี้เหร่
โอ้ยหวานเนี่ยล้างหน้าไม่หมดเลยเนี่ย
มองนี่เลย มองป้า เอาคืน
เรากระจกก่อน
เอาพวงมาลัยมาเลย จะไปไหนก็ไปเลยฝนตกๆแบบเนี้ย ออกไปตากฝนเลย ไปสิ ไปสิ ไปนู่น ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย โอ้ หาป้ามา โอ้ โอ้ หาป้ามา